เนี่ยไอไอโลโก้เนี่ยผมคิดมาหลายวันแล้วนะ แล้วมันมาลงตัว
ค่ะค่ะ
ลงตัวเมื่อคืนนี้เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
คือดีมากเลยแบบแบบแบบดีมากเลยโลโก้นี้
เลย เออ
เออสิรู้สึกว่าโอ้โหอาจารย์คิดได้ยังไงเนี่ยมันคือ
อืม
คือที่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 สิทธิ์อธิบายพอเข้าพอได้ไหมคะอาจารย์คะ
ของของคุณนะชัดเดี๋ยวผมจะอธิบายเนาะตามตามที่ผมเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยเนาะ คือไอตัวไอตัวที่คุณพูดเนี่ยมันถูกแล้วที่ที่เป็นรูปดวงตาเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันคือดวงตาดวงตาเห็นธรรมนั่นแหละถูกแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันก็เลยเป็นรูปดวงตาไงดวงตาเห็นธรรมก็คือก็คือรู้ไง
ค่ะ
คำว่าดวงตาเห็นธรรมก็คือรู้อ่ะธาตุรู้
ค่ะ ค่ะ
และ
ถ้ารู้ค่ะ
เออก็คือธาตุรู้
ค่ะ
คือใครเจอธาตุรู้เนี่ยก็คือดวงตาเห็นธรรม
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเอ่อมีลักษณะเหมือนเหมือนกล้องอะนะที่ว่ามันมันซูมอะเนาะ
ค่ะ อ๋ออันนี้อันนี้
ไอตัวไอตัวนี้เนี่ยไอตัวเนี้ยผมอธิบายอย่างนี้เนื่องจากกล้องเนี่ยมันจะมีซูมอินกับซูมเอาใช่ไหม ซึ่งไอไอการซูมเนี่ยมันก็จะมี
ใช่ใช่
มีซูมเข้าซูมออก ไอรู้สองเนี่ยมันคือรู้แบบไม่โฟกัสก็คือแบบซูมเอาอะก็คือไม่โฟกัสมัน พอไม่โฟกัส
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ในตัวที่เป็นไอตัวตัวเลนเนี่ยนะที่มีมีทั้งหมดเนี่ยหกชิ้นเนี่ย ตัวนี้มันตัวนี้มันคืออายตนะทั้งหก
ค่ะ อ๋อโอเคอย่างนี้แสดงว่าสิทธิ์ใช้ได้อันนี้ถูกต้องตามที่อาจารย์อธิบาย
คืออายตนะอายตนะภายนอกภายในภายนอกแล้วเกิดผัสสะเนี่ย นะมันก็มีอยู่หกตัวนี่แหละ
ค่ะ
พอเราพอเราไม่ซูมคือเราไม่ซูมอ่ะเราไม่ซูมก็คือเราไม่โฟกัสเนี่ย
ค่ะค่ะอาจารย์
ไอตัวพวกเนี้ยมันก็จะเป็นสักแต่ว่าไง
อ๋อ
มันก็จะตรงกับพระพุทธเจ้าไงก็คือ
อ๋อ
มองก็สักแต่ว่ามองนะได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินพอเราไม่เราไม่โฟกัสปุ๊บมันก็จะเป็นสักแต่ว่า
ค่ะอาจารย์
พอสักแต่ว่าปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะ
ใช่ค่ะอาจารย์
มันก็จะดวงตาเห็นธรรมนะว่าอ๋อทุกอย่างมันแค่สักแต่ว่า แล้วมันก็จะเจอไอ้ตัวธาตุรู้ที่เป็นตรงกลางอะแหละที่เป็นขาวๆอะ
อ๋ออันนั้นคือท่ารู้ใช่ใช่ดีใจดีใจใช่ค่ะใช่
ซึ่ง ใช่ ซึ่งมันอยู่มันอยู่ด้วยกันไงมันอยู่ด้วยกันพอ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
พอคุณพอคุณไม่โฟกัสเนี่ยไม่โฟกัสตามไอ้ตัวผัสสะที่กระทบเนี่ยมันก็จะอยู่กับรู้สองก็คือไม่โฟกัสแล้วก็คือธาตุเออก็คือตัวธาตุรู้ที่มันอยู่ข้างในนี่แหละ
ใช่ค่ะอาจารย์แล้วก็อาจารย์คะแล้วถ้าข้างนอกขาวๆนั่นก็คือนิพพานอีตัวพื้นขาวก็คือนิพพานอยู่แล้วนะคะอาจารย์ถูกไหมคะ
ก็จะเห็นธาตุรู้ อืม ก็ ก็ ก็คือนิพพานก็คือมันอยู่มันนิพพานก็คืออยู่ทั้งนอกทั้งในไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใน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 เราและนอกตัวเรามันคือไอ้นิพพานมันอยู่ทั่วไปหมดแหละมันก็คือทั้งนอกทั้งใน
ขนขนลุกเลยนะอาจารย์จริงๆมองปั๊บอาจารย์บอกว่ามีมรรคผลนิพพาน มันในนี้มันต้องมีอยู่ในนี้อ่ะ
อืม
ใช่ไหมคะอาจารย์นิพพานเราก็เห็นอยู่แล้วคือสีขาวคือนิพพานอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ไอ้ไอตัวขาวมันคือนิพพานนั่นแหละเนาะมันก็เป็นผลนิพพานมันก็ติดกันแหละเนาะพอได้ผลปุ๊บนิพพานก็ตามมา
ค่ะ ค่ะเพราะอาจารย์บอกว่ามีมรรคผลนิพพานเอ้ยเราเห็นสีขาวน่าจะเป็นนิพพานแต่
ก็คือว่าเราไม่โฟกัสมันคือมรรค คือพอเราไม่โฟกัสเออไม่โฟกัส
อ๋อมรรคไม่โฟกัส ค่ะ
ไม่โฟกัสในในตัวอายตนะนะทั้งทั้งภายในภายนอกทำให้เกิดผัสสะเนี่ยเราไม่โฟกัสเขา
ค่ะค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
ตัวนี้คือมรรค
ค่ะ
พอผลของมันก็คือว่าพอมันไม่โฟกัสปุ๊บมันก็จะเป็นรู้สองใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะอาจารย์ใช่
รู้สอง พอพอผลปุ๊บทำตามเป็นทำไปเรื่อยๆปุ๊บไอ้ตัวนิพพานมันมันก็แจ้งขึ้นแจ้งขึ้นนะมันก็เป็นมรรคผลนิพพาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นิพพานแปลว่าความว่างมันก็เกิดเกิดจากมันก็เกิดความว่างไง
เพราะ ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าอาจารย์คือคือเสียเห็นตรงกลางกับข้างนอกมันมันก็เป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วนะคะมันก็เป็นก็คือถ้ารู้ก็คือนิพพานอยู่แล้วค่ะอันนี้แต่แต่แต่สิไม่ได้ดูเป็นเอ่อกล้องอะนะคะคือดูดูไม่ได้ตีไปทางนู้นค่ะก็เลยไม่
นะ อืมอืมอืม ใช่ใช่ คือที่ผมที่ที่ผม
ไปไปอีกแบบนึงเข้าใจแบบนึง
ที่ผมใช้ตัวนี้เพราะว่าผมกำลังจะสื่อว่าการคือไม่โฟกัสไงไม่โฟกัส เพราะตัว
อันนี้สำคัญที่สุดคือไม่โฟกัสนะคะอาจารย์
เออ เพราะว่าข้างล่างผมข้างล่างข้างล่างผมเขียนแล้วว่ารู้สองรู้ไม่โฟกัสก็คือผมจะเอากล้องไงกล้องเนี่ยมันซูมแบบโฟกัสแล้วไม่โฟกัสใช่ไหมผมก็ต้องเอาตัวเนี้ยมาสื่อไง
อาจารย์คะ
ว่าคุณต้อง
อ๋อค่ะอาจารย์
คุณต้อง คุณต้องมองแบบไม่โฟกัส เพราะปกติคนเราอะทั่วไปเวลาเขาถ่ายรูปต้องโฟกัสใช่ไหม
ค่ะ
พอโฟกัสปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดความทุกข์เพราะว่าคุณไปโฟกัสไอ้พวกผัสสะที่มันเกิดขึ้นจากการกระทบ
ใช่ค่ะอาจารย์
อายตนะภายนอกภายในไงมันก็เลย คุณไปโฟกัสเขาอะ คุณก็เลยทุกข์
คืออาจารย์ค่ะอย่างนี้สิทธิสรุปง่ายๆก็คือว่าอายตนะเนี่ยที่ทั้งหมดคือเราอยากคือง่ายๆคืออย่าไปโฟกัสแค่นี้เองถูกไหมคะอาจารย์
ถูกใช่ใช่ไม่โฟกัสเขามันก็คือสักแต่ว่านั่นแหละ
สักแต่ว่าค่ะเข้าใจ
มัน
อาจารย์ไหนๆอาจารย์โทรมาจะถามอาจารย์ข้อหนึ่งที่ คืออาจารย์ชอบบอกว่าผมพูดไปแล้วคุณรู้ไหม
อืมอืม
อาจารย์จะจะย้ำตัวนี้นะคือถ้ารู้มันต้องรู้ตลอดรู้ตลอดแล้วก็มี
อืม
รู้ทุกอย่างมีถ้ารู้ประกบอยู่ตลอดเวลาตอนนี้
ใช่ใช่
อาจารย์คะถามนิดนึงคือคือศิษย์ยังสงสัยว่า เวลาผมพูดอะคุณรู้ไหม
อืม
ก็เราก็บอกว่ารู้ค่ะอาจารย์คือรู้แต่หมายความว่ารู้แบบไม่คิดไม่ปรุงคือรู้รู้เฉยๆถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่แต่การที่ว่าอาจารย์พูดมาเรารู้ไหมรู้ค่ะ อาจารย์ตอนที่เราบอกว่ารู้ค่ะนี่ไม่ใช่รู้หนึ่งเหรอคะอาจารย์ค่ะ
เออรู้หนึ่งไหมมันขึ้นอยู่ว่าคุณยึดไม่ยึดล่ะถ้าคุณยึดก็เป็นรู้หนึ่ง
เราไม่ไม่ยึดเราไม่ปรุงค่ะ
เออถ้าไม่ยึดก็เป็นรู้สอง
อย่าง อย่างอาจารย์เคยมีครั้งหนึ่งอาจารย์มีบอกว่าดูโทรทัศน์น่ะแล้วรู้ไหม
อืม
ถ้ารู้ก็ใช้ได้อาจารย์เคยพูดอย่างนี้นะคะ
อืมใช่ใช่ไง
ก็คือคือเอ๊ะเขาพูดมาเราก็รู้นะแต่เราไม่ปรุงสำคัญคือเราไม่ปรุงใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ใช่ไอ้คำว่ารู้คือมันไม่ปรุง ไอ้ที่เขารู้รู้กันนะมันไม่ใช่ไอ้นั่นเขารู้เขารู้มีตัวไง
อาจารย์คะถ้าปรุงเมื่อไหร่ก็คือรู้หนึ่งถูกไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ถ้าเกิดปรุงแล้วคุณไม่รู้ตัวเนี่ยรู้หนึ่งเลยแหละ คืออ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ชัดแล้วกันนะ
อ๋อ
รู้หนึ่งกับรู้สองอ่ะไอ้รู้หนึ่งเนี่ยมันมีสองนัยยะ
ค่ะอาจารย์
สองนัยยะอ่ะเดี๋ยวฟังผมนะรู้หนึ่งมีสองนัยยะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์อาจารย์อ่ะค่ะ
นัยยะที่หนึ่งคือ อ่าอย่างอย่างกรณีไอ้หกช่องทางเนี่ยมันจะต้องมีสามองค์ประกอบก็คือ อ่ายกตัวอย่างตาพอตาเนี่ย แล้วก็มีภาพภาพนี่คืออายตนะภายนอกนะแล้วก็ทบกับตา แล้วมันมีวิญญาณวิญญาณขันธ์เนี่ย
ค่ะค่ะอาจารย์
นะและตัวตาเนี่ยนะ
ค่ะ สามอย่าง สามอย่าง
เออสามอย่างเนี่ยครบ แล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่ารู้หนึ่งนัยยะนัยยะที่หนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
นัยยะที่หนึ่งแต่ว่าไอ้ตัวไอ้ตัวรู้รู้หนึ่งตัวเนี้ยมันจะทำงานเดี่ยวๆไม่ได้มันต้องมีรู้สอง คือเป็นรู้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ไอ้ตัวไอ้ตัวรู้หนึ่งเนี่ยมันจะรู้รายละเอียดนะอย่างเช่นเรามองไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเห็นนะเห็นเป็นสีส้มสีแดงสีอะไรเนี่ยรู้หนึ่งมันเห็นรายละเอียด
ค่ะค่ะ
ส่วนไอ้รู้สองนี่เป็นรู้ว่างเพื่อรู้ซ้อนรู้ว่างซ้อนไอ้รู้หนึ่งอีกทีหนึ่งที่มันรู้หนึ่งเนี่ยเป็นรู้รายละเอียด เพราะว่าไอ้รู้
รู้หนึ่งคือรู้รายละเอียดอืมค่ะ
พอรู้รู้สองเนี่ยมันรู้ว่างๆไงถ้าเกิดมันรู้ว่างๆมันไม่มีรายละเอียดมันทำอะไรไม่ได้ นะเหมือน
มันต้องมันต้องไปคู่กัน
ใช่มันคู่กันมันต้องมันต้องมีรู้หนึ่งอยู่ด้วยไม่งั้นคุณจะมองอะไรมองมองไม่ได้หรอก
ค่ะอาจารย์
นะเออไอ้รู้ไอ้ไอ้รู้ไอ้รู้ตัวแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้ไอ้รู้ตัวที่สองเนี่ยไปยึดตัวแรกปุ๊บเนี่ย
ค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ
ว่าฉันฉันเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยจบเลยเนี่ยคือรู้รู้รู้หนึ่งนัยยะที่หนึ่งอ่านัยยะที่สอง
ค่ะ
คือนัยยะที่หนึ่งมันทำงานกระทบแล้วกระทบกันแล้วมันเห็นเป็นภาพเป็นอะไรเนี่ย มันจะไม่เกิดการปรุงปรุงแต่งเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ค่ะ
นะมันเป็นเป็นวิญญาณขันธ์วิญญาณขันธ์ซึ่งมันจะเกิดเฉพาะฝั่งเกิดคุณลืมตาปุ๊บเนี่ยวิญญาณขันธ์ทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยตัวเนี้ยผมก็เลยตีว่าเป็นรู้หนึ่งที่
ค่ะ
ยังไม่เกิดการยึดนะรู้หนึ่ง
ค่ะค่ะ
นัยยะนัยยะที่หนึ่งกับกับนัยยะที่สองคือไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยไปไปยึดพอมองภาพปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เป็นภาพของฉันเป็นอะไรของฉันเนี่ยตัวเนี้ย ก็เป็นรู้หนึ่งนัยยะที่สอง เกิดการยึด
อ๋อค่ะค่ะ
มันมีสองนัยยะนะที่ที่ผมจัดจัดกลุ่มไว้อะ
ก็คืออาจารย์สรุปคือว่าถ้าไม่ยึดก็คือ
อืม
คือคือไม่ยึดนะแต่ถ้ายึดเมื่อไหร่คือรู้หนึ่งถ้าไม่ยึดก็ยังเป็น
รู้ ใช่
เป็นรู้สองได้ไหมอาจารย์หรือว่าเป็น
รู้สองรู้สองใช่ใช่เป็นรู้สอง
คือคือสำคัญคืออย่ายึด
ใช่ใช่ พอไม่ยึดปุ๊บมันก็คือไม่โฟกัสไง
ค่ะเข้าใจ
ที่เขาบอกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านบอกมองสักแต่ว่ามองเนี่ยก็คือไม่โฟกัสเขาพอไม่โฟกัสมันก็เป็นรู้เป็นรู้สอง
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
ไอ้ตรงนี้มันเป็นรายละเอียดเนาะไอ้รู้หนึ่งเนี่ยบางคนอาจจะยังยังไม่ทราบนะว่ารู้หนึ่งมันเป็นยังไง จริงๆรู้รู้หนึ่งที่ผมจัดกลุ่มเนี่ยมันมีสองนัยยะ นะ เพราะว่านัยยะแรกเนี่ยคุณคุณเห็นเหมือนกันนะใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณยังไม่ปรุงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะมันมันจะตีเป็นรู้สองก็ยังได้เลยเพราะคุณเห็นแล้วยังไม่ปรุงอ่ะถูกป่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ารู้สองมันต้องประกบรู้หนึ่งอยู่นะเพราะว่ามันต้องใช้อ่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
เพราะถ้าเกิดคุณไม่มีไอ้ไอ้รู้หนึ่งช่วยนะอย่างเช่นกรณีตาบอดหรืออะไรเงี้ยรู้สองถึงคุณคุณจะรู้ไงคุณก็ไม่เห็นภาพไม่มีประโยชน์
ถูกต้องอาจารย์ใช่ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมคุณต้องมีรู้สองเนี่ยอยู่เบื้องหลังอีก อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
รู้สองเนี่ยมันต้องมันต้องอาศัยรู้หนึ่งด้วยในการใช้ชีวิตอ่ะ เพราะถ้าเกิดคุณไปรู้ถ้าเกิด
ก็คือต้องต้อง ใช้คู่กันเนาะอาจารย์นะคะ
ใช่ใช่ ถ้าเกิดคุณไม่ไม่ใช้รู้ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สองนะคุณรู้ไม่ได้หรอกนะมันต้องมีรู้สองอยู่
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
คือรู้หนึ่งเนี่ยรู้หนึ่งเนี่ยบางทีมันไม่ใช้ก็ได้อย่างตาบอดคนตาบอดใช่ไหมมันไม่ใช้ก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่รู้สองมันต้องมี
ค่ะ
คือคนตาบอดเนี่ยเขาเขาไม่สามารถใช้รู้หนึ่งได้นะใช้ไอ้ตัว
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่
จักษุวิญญาณเนี่ยเพราะว่า ไอ้เรื่องเกี่ยวกับไอ้ตัวอายตนะภายในมันเสียเงี้ย แต่รู้ไอ้รู้สองมันรู้ตลอดคนตาบอดเขาก็รู้
ค่ะ
เขารู้อะไรรู้ว่าเขามองไม่เห็นเขารู้ไง
ค่ะ
เนี่ยไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวรู้หนึ่งเนี่ยมันมันไม่สามารถมันไม่ใช้ก็ได้นะ อย่างคุณหลับตาปุ๊บมันก็ไม่ใช้แล้วอย่างเงี้ยนะก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอะไร
แต่รู้สองก็ยังอยู่อ่ะอาจารย์เนาะ
ใช่รู้สองมันอยู่
รู้สองก็ยัง
มันรู้มันเออรู้ตลอดมันรู้รู้ว่าไม่เห็นไง
รู้มีรู้ตลอด เข้าใจเข้าใจ คือเรียนของอาจารย์แล้วสนุกนะคะอาจารย์ถ้าเข้าใจแล้วสนุกค่ะอาจารย์สนุก
ไม่แล้วมันมันพ้นทุกข์ได้เพราะว่าไม่มีใครสอนละเอียดเหมือนผมหรอก
ใช่ค่ะคือไม่มีเลยอาจารย์จริงๆหนึ่งเดียวในโลกนี้จริงๆค่ะอาจารย์จิตถึงแบบ
อืมไม่มีใครสอนหรอก
ชื่นชมอาจารย์มากเลยจริงๆจากใจนะคะ
เอา คือคือคนเนี่ยคนคนก็เห็นโลโก้ผมนะถ้าเกิดใคร
จริงเลย
ใครเขาเรียกว่าเข้าถึงธรรมนะจะมองโหมันโอ้ใครมันคิดได้ยังไงนะมันมีมรรคผลนิพพานอยู่ในนี้หมดเลยนะ
ลึกซึ้งมากเลยของอาจารย์ลึกซึ้งมากเลยอาจารย์ค่ะ
อืม เมื่อวานนี้ผมผมผม
แล้ว ค่ะ
ผมก็เรียกว่าผมผมเห็นเองผมยังทึ่งเลยว่าโอ้โหจิตมัน มันละเอียดว่ามันสามารถสร้างโลโก้ที่โอ้โหมัน คนคนทั่วๆไปเนี่ยมองอาจจะมองผ่านๆนะถ้าเกิดคนมีธรรมนะก็จะรู้เลยนะ ว่าโอ้ไอตัว
อย่างอาจารย์บอกว่าตอนนี้ยิ่งมายิ่งแบบรู้สึกว่าลุ่มลึกค่ะคือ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 ความการอธิบายของอาจารย์รู้สึกว่าดูแต่ละคลิปจากจากเริ่มแรกมาถึงปัจจุบันนี้
อืม
ไม่เหมือนกันนะอาจารย์นะคือคือใช่ถ้ารู้แต่อาจารย์อธิบายละเอียดมากขึ้นค่ะเจาะลึกมากขึ้นนะก็โอ้โหอาจารย์นี่เก่งจริงๆเลยนะอาจารย์จริงๆอันนี้ชื่นชมจริงๆเลยแบบเราเป็นบุญค่ะเป็นบุญจริงๆ
ใช่
จิตถึงซาบซึ้งอาจารย์มากจึงกราบขอบพระคุณจากใจนะบางครั้ง อาจารย์ค่ะถ้าเคยพูดอะไรล่วงเกินขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ
อืมไม่เป็นไรหรอก
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆคือบางทีเราคุยคุยแล้ว คือไม่ได้ตั้งใจค่ะ
อืมอืม
แต่แต่อาจารย์เข้าใจขอบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะแต่ในใจนี่เคารพอาจารย์มากเลยแล้วก็เป็นบุญที่ว่าชาตินี้เรามาเจอธาตุรู้นะจริงๆอาจารย์เราไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดอย่างวันนั้นอาจารย์ลงพวก
อืม อืมอืม
อุทกภัยที่เมืองนอกอาจารย์เปรียบพวกนี้เนาะถ้าพวกนี้เขาไม่รู้ธาตุรู้ยังก็ต้อง
อืมอืม
เกิดมามีแต่ทุกข์กันนะคะอาจารย์จริงๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วคุณคิดดูนะไอไอการเห็นไอไอตัวเนี้ย ผมถามหน่อยถ้าคนต่างประเทศอย่างประเทศอื่นๆนะเขาจะมีโอกาสไหมไม่มีโอกาสเลยนะ
ไม่มีมีแต่ประเทศไทยประเทศเดียวนะก็ว่าเป็นบุญของทุกคนเนาะที่ที่อาจารย์แบบว่าอยากจะขนคนที่เป็นบุญสัมพันธ์
อืม
ให้ให้ออกจาก ทุกข์นะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะอาจารย์ค่ะจริงๆ
อืม ครับครับครับ
ชื่นชมชื่นชมจากใจค่ะอาจารย์
อืมอืม
อาจารย์ค่ะการที่เราเข้าถึงรู้รู้ถ้ารู้ปั๊บ เราจะสามารถถ้าเข้าใจนะแล้วอยู่ทุกวันนี้เราก็ปฏิบัติอยู่ถ้ารู้อันนี้เราเรียกว่าเราบรรลุธรรมได้เหรอฮะคำใช้คำนี้ได้เหรอฮะอาจารย์ค่ะ
ใช่ใครเจอรู้ใครเจอธาตุรู้เข้าใจธาตุรู้ทำหน้าที่ยังไงเนี่ยมันโสดาโสดาปัตติมรรคแล้วนะ แค่ครั้ง
ใช่ค่ะอันนี้เรียกว่าบรรลุธรรมตอนแรกๆสิคิดว่าบรรลุธรรมคือว่าเราจะต้องเป็นอรหันต์ค่ะอาจารย์ไม่ไม่ต้องเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อริยบุคคลมีสี่ระดับนะ
ค่ะ
โสดาปัตติมรรคมันต้องมีต้องต้องสี่ชั้นปีเลยนะบางคนก็ชัดบางคนก็ไม่ชัด
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
ถ้า ถ้าโสดาปัตติผลเนี่ยมันชัดมากมันไม่มีสงสัยแล้วนะไม่สงสัยไม่อะไร
แล้วก็ตัวจะหายไปแล้วเริ่มตัวจะหาย
ใช่ ตัวหายตัวความรู้สึกเป็นตัวเราเนี่ยหายไปเลย เนี่ยโสดาปัตติผล
ใช่ค่ะอาจารย์อันนี้ คือคือพยายามอยากแต่ไม่อยากมีความอยากเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์บอกนี่คือปัญหาแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทุกวันนี้ก็พยายาม
อืม
ทำไปให้อยู่กับธาตุรู้ ไปเรื่อยๆถ้ามีโอกาสนะคะบางครั้ง
อืม ใช่
อย่างอย่างทุกวันนี้บีซี่หรือว่าไม่สบายเราก็บางทีจิตมันก็หลุดอ่ะอาจารย์เป็นเป็นแต่ก็
อืม
พยายามกลับมาค่ะกลับมาอยู่กับธาตุรู้อย่างคุยกับอาจารย์ก็พยายามดึงกลับมาเออมี
อืมอืม อืม
รู้สองอยู่ background อะไรอะไรอย่างนี้ค่ะจะพยายามพยายามที่อาจารย์สอนค่ะ
อืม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  อืมอืม
ขอบคุณอาจารย์อย่างสูงค่ะที่โทรมาขอบพระคุณอย่างสูงอาจารย์
อืมพอดีอยากจะคุยกับคนที่ที่อธิบายชัดอะไรเงี้ย
ค่ะ พอใช้ได้ไหมคะอาจารย์
ดีของคุณนะดีนะดี เข้าใจ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณอย่างสูง
เข้าใจ เข้าใจโลโก้ที่ผมสื่อเนาะ
ดีมากเลยค่ะอาจารย์
มันมันสามารถตีตีเป็นธรรมะได้เยอะแยะไปหมดตรงเนี้ย
ใช่ใช่ต้องต้องอยู่ที่ลุ่มลึกค่ะนี่ต้องอยู่ที่อย่างที่อาจารย์บอก
ไอ เออ และไอตัว
มองเข้าไป
ไอ ไอตัวเลนส์เนี่ยมันมีหกชิ้นเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าไอตัวการกระทบเนี่ยหกทางอย่างเงี้ย
ค่ะ อายตนะใช่ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะถูกต้องนะคะ
ใช่ใช่ใช่ตัวเนี้ย แล้วมันแต่มันมันเป็นแบ่งสีด้วยใช่ไหมก็แสดงว่าหกเป็นอาจนะแต่ละทางไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ แต่อาจารย์กล้องนี่คือตัวรูปดวงตานี่อาจารย์สื่อว่าเป็นกล้องเหรอคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่ไอตัวไอตัวนี้เขาเรียกว่าชัตเตอร์นะชัตเตอร์ตัวม่านไง ม่านชัตเตอร์
อ่า
มันม่านชัตเตอร์
อ๋อเป็นแฉกๆเหรอฮะ
ใช่ที่เวลาเวลาเราซูมอ่ะเราซูมมันมันจะมีม่านชัตเตอร์รูเล็กรูใหญ่ใช่ไหม
อ๋อพอดีเราไม่ได้เล่นสิทธิ์ไม่ได้เล่นกล้อง <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะพวกนี้ค่ะอาจารย์
ตัวนี้มันตัวนี้มันจะตัวนี้จะเป็นเลนส์ของกล้องนะที่ว่ามันซูมมันคือมันจะโฟกัสกับไม่โฟกัสไง
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ อ๋อ
มันจะมีการซูมเวลาเราซูมมันจะมีการโฟกัสนะ
เข้าใจละ ค่ะ
โฟกัสให้ภาพชัดไม่ชัดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
การไม่โฟกัสก็คือการการที่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่
ไม่มีภาพ
ไม่ใช่ไม่มีภาพมันไม่เจาะจงไงไม่ไม่เจาะจง
อ๋อไม่เจาะจงอ๋อไม่เจาะจง
มองแบบมองแบบไม่เจาะจงอ่ะมองแบบไม่
อ๋ออ๋อมองไปเรื่อยๆ
ไม่ไม่จิตจิตคือจิตไม่พุ่งเข้าไปอ่ะ
แต่ถ้าซูมเมื่อไหร่ก็คือว่าอยู่กับที่ที่หนึ่ง
อืม
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
คือมันมี zoom in กับ zoom out อ่ะปกติคนทั่วไปนะเวลามองอะไรมันจะมันจะ
อ่าค่ะ
zoom in ไง คือมันจะโฟกัสอ่ะ จิตมันจะพุ่งไปทางเดียวไงแต่ถ้าเกิดว่าเราถอยถอยออกมาปุ๊บมันจะเป็น
ค่ะ
zoom out มันก็จะเป็นภาพกว้างๆว่าง
อ๋อ
ๆเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ธาตุธาตุรู้
อ๋อ อ๋อนี่นี่นี่เพิ่งเข้าใจนะอาจารย์เพราะไม่ได้เล่นกล้องเลยไม่ค่อยเข้าใจ zoom in ก็คือรู้หนึ่ง zoom out ก็คือรู้สองแล้วอาจารย์
อืมใช่ ใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋อโอเคนี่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 เป็นความรู้ใหม่อาจารย์
คือซูม คือ คือการซูม เอาเนี่ยคือมองซูมเอาเนี่ยมันคือมองกว้างๆไงถ้าเราซูมเอามันจะมองกว้าง
zoom in อ๋อ อ๋อ เข้าใจเข้าใจแล้วค่ะ แต่ถ้า zoom in ก็คือทำให้มันชัดเข้าใจแล้ว
ๆคือ zoom in หมายถึงว่าเราเราเราจ่อเข้าไปในในในของที่อยู่ข้างหน้าเราอะ
ถูกไหมคะอาจารย์
เหมือนเราตอนนี้ถ้าเกิดเรามองมองทีวีอยู่อะ
ค่ะค่ะ
zoom in หมายถึงว่าเราเราจิตเราพุ่งไปที่โทรทัศน์ไง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราซูมเอาหมายถึงว่ามันสักแต่ว่าเราสักแต่ว่ามองอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นซูมเอา
ค่ะ โอเคอันนี้จะสิจะจำศัพท์สองคำนี้ไว้ zoom in and out
อืม
เข้าใจแล้ว zoom zoom in ก็คือรู้หนึ่ง zoom out ก็คือรู้สองสักแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
งั้นโอเคจะจำจำสองคำนี้เดี๋ยวต้องไปจด
เออผมก็มีศัพท์ใหม่ๆอีกนะ <laughs> zoom in zoom out
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ก็คือชื่นชมอาจารย์จุดนี้ว่า อาจารย์คิดได้ยังไงแต่ละครั้งแล้วบางทีอยู่ๆก็ อาจารย์ก็พูดขึ้นมานะบางทีไม่เคยซ้ำด้วยนะอาจารย์จริงๆอาจารย์คิดได้ทุกเรื่องอ่ะอันนี้อัจฉริยะจริงๆอาจารย์
อืม
ชื่นชมเก่งจริงๆไม่ไม่ยังไม่เคยเจอครูบาอาจารย์คนไหนแบบนี้เลยตั้งแต่เรียนหนังสือมา